ตอนที่ 4 ออดน้อย สุดท้ายเราก็กลับถึงโลก หมูกระทะที่คิดถึงครับ ลุงกล้า กินให้อร่อยหลังจากหนีตายกลางจักรวาลมา เจ๊ไหม อร่อยสุดๆ แต่พรุ่งนี้ฉันมีงานใหญ่ทำตัวให้ว่างกันด้วยละ เจ๊ไหมหันไปมองหน้าจอมือถือสั่น แสดงคำว่า VIP ตัวหนา ออดน้อย อย่าลืมรับผมที่ปากคลองตลาดหลังวัดละเจ๊ เจ๊ไหม ลุงอย่ามารับฉันสายล่ะ ลุงกล้าหัวเราะแล้วครีบเนื้อสดวางบนเตา เจ๊ไหม แล้วพวกแกพร้อมยัง พรุ่งนี้งาน VIP เริ่มเช้า อย่าให้ฉันต้องโทรตามนะ ออดน้อย พร้อมครับเจ๊ ผมจะมาก่อนเวลา1 ชั่วโมงเลย ลุงกล้า ตกลงไปล้างปากคลองตลาดแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้า รอรับชมตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อัปเดตทุกวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์